So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หกร้อยสิบสี่ มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หกร้อยสิบสี่ วันนี้ก็คือเก้าพีพีหวานหนักมาก น้องพีพีทำเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่เก้าด้วยตัวเองเลยล่ะค่ะ ค่ะคลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยนะคะ ค่ะ อี พี นี้พี่ชมจะขอมาขยี้ความฟินของเก้าพีพีสักหน่อยนะคะ เพราะช่วงนี้เก้าพีพีทำให้พี่ชมอินหนักมากเหลือเกิน คืออินจากในละครก็ส่วนหนึ่งแต่ที่อินหนักเลยก็คือเคมีในชีวิตจริง เพราะเคมีของพวกเขาดูเป็นธรรมชาติดูมี something ทั้งสายตาและการกระทำ แล้วยิ่งมารู้ว่าพวกเขาเป็นสเปคของกันและกัน แม้แต่พวกพี่ๆสื่อเองก็ยังชงหนัก จนพวกเขาแสดงอาการเขินเวลาโดนสัมภาษณ์กันอย่างชัดเจน แล้วพอโดนถามเรื่องความสัมพันธ์นอกจอ น้องพีพีก็บอกว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคต ส่วนพี่เก้าก็ตอบว่ารอให้ผีผลักอีกต่างหาก มันเลยยิ่งทำให้พี่ชมฟินและจิ้นแล้วก็ลุ้นให้พวกเขาเป็นคู่จริงกันใหญ่เลยล่ะค่ะทุกคน ค่ะแล้วยิ่งเมื่อวานยิ่งมีเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนฟินแตกแตนกันไปใหญ่ เพราะเมื่อวานน้องเก้าได้ไปทำบุญวันเกิดร่วมกับเหล่า fan club แล้วช่วงเย็นน้องก็เดินทางไปเก็บโปรเจกต์ตามสถานที่ต่างๆที่ fan club ทำให้ แล้วที่ฟินสุดเลยก็คือ ตอนที่น้องเก้าไปเก็บโปรเจกต์ที่ เอ็ม บี เค ค่ะทุกคน เพราะมีคนพิเศษอย่างน้องพีพีบุกไปเซอร์ไพรส์ถึงที่ พร้อมกับเค้กที่ลงมือทำเองด้วยค่ะคุณขาแต่ก่อนที่จะไปฟินกับบรรยากาศการเซอร์ไพรส์ของพวกเขากันนั้น พี่ชมต้องขออนุญาตและขอขอบคุณสำหรับรูปสำหรับคลิป จาก fan club ทุกๆคนที่ได้นำมาแชร์มาแบ่งปันให้พวกเราได้ฟินร่วมกัน ขอขอบคุณจริงๆค่ะ ค่ะส่วนการเซอร์ไพรส์ในครั้งนี้จะฟินแค่ไหนและเก้านพเก้าจะมีอาการยังไงนั้นไปดูกันได้เลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ เข้าไปเลยพีพีเข้าไปเลยสู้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  เข้าไปเลยค่ะอ่ะมา
กูไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วมันหลอกนี้คู่กันเถอะยอม
Happy birthday to you. Happy birthday,
อะไรนะ ขอบคุณมาก อย่าบอกนะ ไปนั่งทำมา ขอบคุณมากครับขอให้มีความสุขเช่นเดียวกันครับ
โอ้ยพอทั้งเขินทั้งเสียอาการหนักมาก คือเสียอาการจนต้องหันหน้าหนีไปแอบยิ้มกันเลยทีเดียว แล้วฉันจะต้องเขินอะไรก่อนดีคะคุณขา ระหว่างเขินที่น้องพีพีมาเซอร์ไพรส์พี่เก้า หรือจะเขินที่น้องลงมือทำเค้กเอง หรือจะเขินที่น้องอวยพรพี่เป็นภาษาเหนือเพื่อเอาใจพี่ แล้วภาษาเหนือเนี่ยน้องก็ให้เพื่อนช่วยสอนมาเพื่อพูดให้คนพี่ฟังโดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วน้องยังจำได้อีกด้วยว่าคนพี่เคยบอกว่าเวลาพูดภาษาเหนือให้พูดคำว่าเจ้าแบบหวานๆ
แล้วมีเออพี่พี่ก็บอกว่าถ้าสมมติแบบเวลาพูดเหนือจะต้องพูดคำว่าเจ้าให้แบบ
ใช่ เจ้า
แบบว่าต้องให้
นะคะค่ะนาเจ้า
หน้าฮักขนาเจ้าเหมือนแบบเขาว่าเจ้าอ่ะแบบสำคัญมากต้องพูดแบบให้นุ่มๆจริงปะ
แอน เออ ใช่ จริงค่ะ
จริงเหรอเพราะอะไร
จริงพี่ก้าวเป็นคนจังหวัดอะไร
พะเยา
โอ้ใกล้ๆกันพะเยากับน่าน
เออ
ตายแต่ตายถ้าเป็นคนที่ไม่รักไม่มีใจให้น้องจะทุ่มเททำให้ขนาดนี้ไหมคะทุกคน แล้วสายตาคนพี่ที่มองน้องก็คือคลั่งรักจนปิดไม่มิดเลยจริงๆ หูเหอแดงไปหมดเพราะความเขินจนโดน fan club แซว แบบนี้มองจากดาวอังคารก็รู้ค่ะ ว่าพวกเขาจะต้องมีความรู้สึกดีๆ และรู้สึกพิเศษต่อกันแน่ๆ อีแม่สายขี้ชิปฟันธงค่ะทุกคน
หันมาฝั่งนี้หน่อย เออ โอเคไหม ทีละข้างทีละข้าง ตั้งเราถูกรู้ร่วมคิดปะเนี่ย อยากให้รู้นะ
ขอดู
น่ารักไหมเค้กน่ารักไหม
แล้วคนทำอ่ะ
แล้วคนให้ พี่พี่ยังบอกไม่ร้อนอยู่เลย อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ หวานไหม
พิงเสา พี่ก้องพิงเสาอีกแล้ว พี่ก้องพิงเสาอีกแล้ว พิงเสา พี่ก้องพิงเสาเหรอ พี่ก้องพิงเสา
หักแล้ว
เสาจะหักแล้ว
จุ๊บหน่อยจุ๊บให้หน่อยส่งจุ๊บหน่อย
เออ พี่พี่ขอจุ๊บหน่อย
จุ๊บพร้อมกันได้ไหม หมายถึงจุ๊บส่งจุ๊บ
ส่งส่งจุ๊บพร้อมกัน
หนึ่งสองสาม
เย้
ไม่ได้ไหมคะให้ได้ไหมคะ
ค่ะแล้วคนพี่ก็คือทั้งคอยมองน้องตอนน้องคุยกับ fan club ของตัวเอง แล้วยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อย่างมีความสุข ตอนน้องคุยภาษาใต้กับ fan club พี่แกก็ยิ้มแก้มแตก
ขอบคุณนะคะ
คือไม่ว่าน้องจะทำอะไรก็อยู่ในสายตาพ่อตลอด และพ่อก็คอยป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆน้อง มองแล้วช่างเหมือนคู่รักซะจริงๆ ไม่ว่าจะทำอะไรจะเดินไปไหน fan club ก็คือแซวยับเลยล่ะคะคุณขา
พี่พี่สวยมากเลย
ถึงเวลาต้องกลับแล้ว กำลังสนุกเลยอะ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ กดกดกด ขอบคุณมากนะครับ
Happy Birthday ค่ะพี่เก้า
ครับดูแลตัวเองด้วยนะครับ
โอ้ยชัดเจนขนาดนี้หวานขนาดนี้เมื่อไรจะผีผลักกันคะเนี่ยทางนี้รอแสดงความยินดีอยู่นะคะ อืมเป็นวันเกิดที่หวานมาก หวานขนาดนี้รับรองปีนี้จะเป็นวันเกิดที่เก้านพเก้าจำไม่ลืมตลอดแน่ๆแต่ที่แน่ๆพอกลับถึงบ้านพ่อจะนอนหลับหรือเปล่านะสิคะโดนเซอร์ไพรส์จากคนพิเศษขนาดนี้พอหลับตาลงทีไรก็คงจะเห็นแต่หน้าเธออย่างแน่นอนว่าไหมคะทุกคนเอาจริงๆวันข้างหน้าต่อให้ผีไม่ผลักต่อให้เขาไม่ได้เป็นแฟนกันหรือเป็นได้แค่พี่น้องแต่ณเวลานี้ความสัมพันธ์ของพวกเขามันดีมากจริงๆค่ะเพราะพี่ชมรู้สึกว่าพวกเขามีความรู้สึกดีๆให้กันจริงๆหวังดีต่อกันจริงๆ support กันจริงๆคือทุกอย่างที่พวกเขาให้เราเห็นนั้นพี่ชมสัมผัสได้ว่ามันมาจากความรู้สึกจริงของพวกเขาทั้งนั้นเลยแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่สวยงามแค่นี้มันก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะที่เราจะรักและ support พวกเขาต่อไปไม่ว่าจะในสถานะไหนก็ตามจริงไหมคะทุกคน ค่ะงั้นวันนี้พี่ชมก็ขอนำความฟินของเก้าพีพีมาฝากทุกคนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ